ตำรวจภาค 5 สนธิกำลังทุกฝ่ายแถลงผลงานใหญ่กวาดล้างยาเสพติด 4 คดีรวด รวบผู้ต้องหา 10 ราย ยึดยาบ้าล็อตหนึ่งมา 13 ล้าน2แสนเม็ด เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 เวลา 11 นาฬิกา พลตำรวจโทกิตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมทหารและสำนักงานปปส.ภาค 5 แถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ 4 คดีรวมของกลางยาบ้าทั้งสิ้นกว่า 13 ล้าน 268,000 เม็ด และผู้ต้องหา 10 คนถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญในการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในทุกมิติตามนโยบายรัฐบาล ตำรวจภาค 5 ปฏิบัติการใหญ่ 4 คดียึด 10 ล้านเม็ดซุก โซฟา ล่าตัวการใหญ่ ทลายแก๊งทั้งชุดควบคุมตัวผู้บงการ การจับกุมครั้งนี้เป็นผลจากการบูรณาการกำลังของตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดลำปาง แพร่ เชียงราย และเชียงใหม่ โดยมีรายละเอียดสำคัญในแต่ละคดีดังนี้ 1. คดีสถานีตำรวจภูธรสบปราบลำปางตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน 200,000 เม็ด พร้อมอาวุธปืนสั้นแบบไทย ประดิษฐ์จับกุมผู้ต้องหาได้ 2 คน นายราชัน และนางสาวมยุรา 2. คดีสถานีตำรวจภูธรห้วยไร่แพร่ เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจยาเสพติดห้วยไร่พบรถเก๋งต้องสงสัย เร่งเครื่องพยายามหลบหนี หลังไล่ล่าติดตามพบรถจอดทิ้งไว้ตรวจค้นพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ท้ายกระโปรงรถจำนวน 498,000 เม็ด เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่ง สามารถติดตามจับกุมตัวผู้ขับขี่รถคันดังกล่าว ได้คือนายเจดาโอก 3. คดีกองกำกับการตำรวจภูธรเชียงราย ยึดล็อตใหญ่สุด 10 ล้านเม็ดคดีนี้เป็นการสืบสวนขยายผลจากการจับกุมคดีเก่า โดยทราบว่ากลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดของนายกฤษชัยหรือเท่ผู้ควบคุมสั่งการ ได้มาเช่าโกดังเพื่อรอรับยาเสพติดที่ตริมกกอำเภอเมืองเชียงราย เจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมตรวจค้นโกดัง และพบยาบ้าจำนวน 66 กระสอบรวมประมาณ 10 ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ในโซฟาจำนวน 34 ตัวสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 5 คน และได้ขยายผลออกหมายจับนายกฤษชัย หรือเทผู้ควบคุมสั่งการสามารถทลายกลุ่มค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ได้ ทั้งชุด 4. คดีกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ โดยเจ้าหน้าที่สืบทราบว่านายโชค และนายต้นจะลำเลียงยาเสพติดผ่านพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยใช้รถเก๋งเป็นรถนำทางเจ้าหน้าที่ได้สกัดจับรถกระบะขนส่ง และรถนำทางที่อำเภอสารภีและอำเภอเมืองเชียงใหม่ ผลการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน 2,507,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ภายในกระบะบรรทุก ซึ่งใช้ผลผลิตทางการเกษตรทับไว้จับกุมผู้ต้องหาได้ 2 คน นายโชคชัยหรือโชค และนายอภิเชษฐ์หรือต้น สรุปผลการดำเนินงาน 40 วันยึดยาบ้าเฉียด 50 ล้านเม็ด จากข้อมูลสรุปผลการจับกุมยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค 5 ห้วงระหว่าง 1 ตุลาคม ถึง 11 พฤศจิกายน 2568 42 วัน พบว่ามีการจับกุมคดียาเสพติดรวม 2,919 คดี เป็นคดีรายสำคัญ 40 คดี โดยมีการตรวจยึดของกลางจำนวนมหาศาลประกอบด้วยยาบ้า 49 ล้านเม็ดเศษ ไอซ์ 1,100 กิโลกรัมเศษ เฮโรอีน 67 กิโลกรัมเศษ และเคตามีน 169 กิโลกรัมเศษ รวมถึงมีการตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำผิดยาเสพติดมูลค่ารวมกว่า 23 ล้านบาทเศษ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนารายงาน